สักฉบับหนึ่งนะครับจากคุณอิทธิพลจากเรือนจำจังหวัดภูเก็ตผมอยากบอกว่าเมื่อคนเราล้มแล้วก็จงลุกขึ้นมาใหม่ จงหัดให้โอกาสตัวเองก่อนที่คนอื่นหยิบยื่นโอกาสให้แก่เราเริ่มต้นชีวิตใหม่กับปัจจุบัน อย่าไปยึดติดกับภาพเก่าๆในอดีตที่ผ่านมา ให้คิดเสียว่ามันคือบทเรียนบทหนึ่งสำหรับชีวิต ที่ผ่านมาผมเองก็ทำเรื่องผิดพลาดไว้มากมายแต่ผมตั้งใจว่าจะใช้มันเป็นบทเรียนและนำไปบอกกล่าวแก่คนอื่นๆไม่ให้ผิดพลาดเหมือนกับผมตอนนี้ผมมีคำนำหน้าว่านอชอ เพราะความผิดพลาดในชีวิตจนทำให้ชีวิตผมตอนนี้จมดิ่งลงสู่เหวนรก เหมือนคนตายทั้งเป็นการที่ผมต้องคำพิพากษาให้จำคุก ทำให้ผมหยุดตัวเองไม่ให้ตัวผมถลำลึกไปมากกว่านี้นี่ต้องคิดในมุมนี้ครับ การถูกจำคุก มองในมุมบวก มันหยุดไม่ให้เราถลำลึกลงไปมากกว่านี้ ที่บอกว่าติดคุกเหมือนเหวนรก ถ้าถลำลึกไปมากกว่านี้มันยิ่งกว่านรกนะครับ นี่ฮะนี่ได้สติเห็นไหมฮะ การที่ผมต้องคำพิพากษาให้จำคุกทำให้ผมได้หยุดตัวเองไม่ให้ตัวผมถลำลึกไปมากกว่านี้ มีโอกาสหยุดคิดทบทวนตัวเองว่าการกระทำที่ผ่านมาผิดหรือถูกผิดพลาดประการใด ผิดแล้วแก้ไขย่อมไม่สายเกินไป คุณค่าในตัวผมอาจจะหมดลงไปแล้วในสายตาทีมงานเพื่อนฝูงตั้งแต่วันที่ผมมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แต่ผมเชื่อว่าคุณค่าของชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเกิดเป็นคนแล้วจะมีคุณค่า แต่ขึ้นอยู่กับว่าเกิดมาจะเป็นคนอย่างไร ถ้าเกิดมาแล้วทำเพื่อตัวเองเราก็เป็นได้แค่เพียงคนคนหนึ่งแต่ถ้าเราเกิดมาแล้วมีโอกาสทำเพื่อคนอื่นหรือทำเพื่อสังคม ก็จะทำให้เรามีคุณค่ามากยิ่งขึ้น ผมอยากวิงวอนพี่สรยุทธ์ช่วยบอกผ่านสังคมแทนผู้ต้องขัง ขอโอกาสจากสังคมให้พี่น้องผู้ต้องขังเรามีที่ยืนในสังคมบ้าง อย่าประณามผู้ต้องขังโทษทั้งหมดคือมารสังคม อย่าเหมารวมว่าผู้ต้องขังทุกคนจะเป็นอย่างสมคิดฆาตกรต่อเนื่องด้วยความเคารพนะฮะ เอามาเป็นกรณีศึกษา สังคมไม่ให้โอกาสพี่น้องผู้ต้องขังจะมีจุดยืนมีโอกาสได้อย่างไร ผมรู้ว่าผู้ต้องขังที่ดีสามารถทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมอีกมาก ผมเองก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากที่สุดโดยเรียนต่อนิติศาสตร์มสท และผมจะทำให้แม่ของผม ได้เห็นว่าอย่างน้อย ถึงตัวผมจะใช้ชีวิตอยู่ในที่แบบนี้แต่ผมจะพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุด ไปฝากแม่ของผม นี่ครับ